และนี่คือ 3 ขั้นตอนสำหรับการเทรดด้วยระบบ Price Action ที่ผมมองว่าดีที่สุดแล้ว เพราะวิธีนี้ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่า สามารถทำการเทรดเพื่อทำกำไรได้จริงทั้งสิ้นครับ ถ้าเข้าใจสิ่งที่ผมกำลังจะสอนในคลิปนี้ทั้งหมด เพราะมันคือ 3 step ที่สำคัญแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการหาสินทรัพย์ รูปแบบการเข้าเทรด แล้วก็จังหวะในการเข้าเทรด ผมจะอธิบายทุกขั้นตอนโดยใช้คำให้ง่าย และเข้าใจได้ไวที่สุด นอกเหนือจากนี้ในคลิปนี้ยังเพิ่มเติมในเรื่องของ risk management เข้าไปให้ด้วยครับ เพื่อเพิ่มผลกำไรของทุกคนให้ดีที่สุดนั่นเอง ดังนั้นโปรดดูคลิปนี้ให้จบ เพราะทุกวินาทีต่อจากนี้ คือส่วนสำคัญของวิดีโอทั้งสิ้นครับ ตอนนี้ช่อง ORC Crypto มี community ใน Discord ด้วย มีสมาชิกในกลุ่มกว่าหมื่นคน มีห้องอัปเดตความรู้ข่าวสารในโลกการเงินทุกวันเช้าเย็น มี trade setup ใบ้หวยส่งให้ทุกวัน และช่องพูดคุยอื่นๆ ที่สมาชิกทุกคนใช้เพื่อสื่อสารกันระหว่างทุกคนกับผม กดเข้ากลุ่มได้เลยเข้าฟรี 100%ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ลิงก์อยู่ใต้รายละเอียดวิดีโอนี้แล้วพบกันใน Discord นะครับ ครับก็สวัสดีเทรดเดอร์ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ORC Crypto กันอีกครั้งหนึ่ง บอกนิดนึงครับว่าคลิปนี้ผมจะรวบรวมทั้งหมดเลยตั้งแต่สอนทุกคนเทรด รวมไปจนถึงเปิดกราฟขึ้นมาตั้งแต่ต้นแบบ zero to hero เลยก็คือตั้งแต่ศูนย์เลย clean chart clean pattern เลย ว่าเราจะหาสินทรัพย์ไหนในการเทรด เริ่มเข้าเทรดยังไง แล้วมองระบบ price action อย่างไร ดังนั้นคลิปนี้ต้องบอกเลยครับว่าเป็นคลิปที่ผมตั้งใจทำและมันจะเป็นคลิปที่ดีอีกคลิปหนึ่งสำหรับผู้ชมทุกคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมบอกก็คือ ผมขอแค่ทุกคนตั้งใจดูคลิปนี้ก็พอครับ และถ้าหากเกิดคำถามตรงไหนสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย ถ้ามีเวลาผมสัญญาว่าจะเข้ามาตอบให้ได้มากที่สุดนะครับ ดังนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมว่าเราไปเข้าที่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ โอเค ขั้นตอนแรกเราขอมาจูนปรับความเข้าใจให้ตรงกันก่อนนะครับ การเทรดด้วยศาสตร์ของ price action เนี่ย มันเป็น base พื้นฐานของการเทรดในหลาย ๆ รูปแบบในปัจจุบันนะครับ ก็คือรูปแบบต่าง ๆ ที่เราทำการเทรดอยู่ทุกวันนี้ ล้วนแต่มีพื้นฐานมาจากการดูการเคลื่อนไหวของราคาทั้งสิ้นครับ ซึ่ง price action แปลออกมาเป็นภาษาไทยก็คือ การจับจังหวะดูการเคลื่อนไหวของราคาเพื่อทำการเข้าเทรดครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ศาสตร์นี้เนี่ยก็มักจะเห็นว่าเทรดกราฟเปล่าก็มี ICT SMC เทรดตามเทรนด์ Elliott Wave ต่างๆ ทฤษฎีที่เกิดมาใหม่ๆ หลังๆ พวกนี้นะครับ ก็ based on มาจาก price action ทั้งสิ้นครับ ดังนั้นเมื่อเราเข้าใจตรงกันแล้วว่าการเทรด price action มันคือการดูการเคลื่อนไหวของราคา มันจึงจะต้องมีเรื่องของการลากของเจ้าเข้ามาด้วยครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราจะมองว่า time frame ไหนที่เราจะเทรดได้ค่อนข้างจะปลอดภัยจากเจ้าตลาดมากที่สุด ผมก็จะแนะนำตั้งแต่ time frame 4 ชั่วโมงขึ้นไป แต่ในคลิปนี้นะครับผมจะมายกตัวอย่างแล้วก็มาสาธิตให้ดูเนี่ยคือใน time frame 4 ชั่วโมงคำถามคือว่าพี่ครับ แล้วต่ำกว่านี้ใช้ได้ไหม ถ้าเกิดต่ำเท่าที่ผมยอมรับให้ใช้ได้ก็คือ time frame 1 ชั่วโมงเท่านั้น ต่ำกว่านี้ผมไม่อนุญาตให้นำระบบนี้ไปเล่น หรือจะลองนำไปเล่นก็ได้ครับ แล้วลอง back test ดู ทุกคนจะรู้เลยว่าสิ่งที่ผมบอกนี้มันจะถูกลากแล้วโดนเจ้าตลาด sweep liquidity ทั้งนั้น แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนใช้ใน time frame ที่ผมบอกก็คือ 4 ชั่วโมงขึ้นไป หรือต่ำที่สุดยอมรับได้ที่ผมยอมรับได้เนาะก็คือ 1 ชั่วโมง ทุกคนจะไม่เจอปัญหาเหล่านั้น ถึงเจอมันก็จะน้อยมากๆนั่นเองครับ และผมก็ยังขอย้ำคำเดิมนะครับทุกคลิปเลย เวลาผมเอามาสอนเนี่ย มันคือระบบการเทรดทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นการเทรด Elliott Wave เนาะที่ผมได้พูดไป SMC ICT หรือแม้กระทั่งการเทรด Price Action ด้วยวิธีที่ผมจะนำมาสอนวันนี้ มันคือระบบเทรดทั้งสิ้นจำได้ไหมครับว่าถ้ามันคือระบบเทรดก่อนที่เราจะนำไปเล่นเราจะต้องทำอะไรครับ TikTok ครับ ใช่ครับ เราจะต้องทำการ back test ก่อนเสมอ ผมย้ำบ่อยมาก ถ้า back test แล้วกับสินทรัพย์ที่เราต้องการ แล้วปรากฏว่ามันใช้ได้ค่อยนำไปเล่นนะครับ เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาจูนตรงกันแล้วนะครับ เราไปเข้าสู่ขั้นตอนที่ 1 กันเลยดีกว่าครับ step ที่ 1 คือการมองหาสินทรัพย์ครับ เราจะมองหา 2 สิ่งในการเทรด สิ่งที่ 1 ก็คือเวลา แล้วก็สิ่งที่ 2 คือสินทรัพย์ครับคำว่าเวลาในที่นี้คือกรอบเวลาที่ผมหมายถึง ซึ่งเราเลือกได้แล้วตอนนี้คือ 4 ชั่วโมง สิ่งที่เราจะมองหาต่อมาคือสินทรัพย์ครับ มันต้องเป็นสินทรัพย์ที่เราสามารถเอาเงินไปวาง แล้วลงเงินลงไป มันจะมีศักยภาพทำให้เงินของเรานั้นเติบโตได้ key สำคัญก็คือ ผมต้องการตลาดที่เป็นเทรนด์คำถามคือว่าเราจะมองหาตลาดที่มันเป็นเทรนด์ได้อย่างไรล่ะ ให้ทุกคนใช้วิธีการสแกนสินทรัพย์ หรือวิธีการเลือกเหรียญจากทุกเหรียญบนโลกที่ผมได้ทำการสอนไปแล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยคลิกที่มุมบนขวาตอนนี้ได้เลย คลิปนั้นจะเป็นการพูดถึงว่าเราจะเลือกสินทรัพย์ยังไง จะได้รู้ว่าสินทรัพย์ตอนไหนเป็นเทรนด์ไปดูในคลิปนั้นก่อนแล้วค่อยกลับมาดูในคลิปนี้ก็ได้ ดังนั้นสิ่งที่ผมต้องการก็คือเหรียญที่เป็นเทรนด์อย่างชัดเจน เมื่อเราหาได้แล้วนะครับคอนเซปต์พื้นฐานก็คือ เราจะเทรดขาขึ้นเนี่ยเฉพาะในกรณีที่มีเทรนด์เป็นขาขึ้นเท่านั้น ถ้าเทรนด์เป็นขาขึ้นเราจะเทรดแค่ long ไม่ทำการเทรด short แต่ถ้าเทรนด์เป็นขาลงเราจะเทรด short ไม่ทำการเทรด long ส่วนถ้าเกิดช่วงไหนนะครับที่ตลาดมัน sideway เราจะงดทำการเทรดทุกกรณี โอเค ถ้าเกิดตอนนี้ทุกคนเลือกเหรียญได้แล้ว พร้อมแล้วนะครับ เราจะต้องมาทำการ confirm สิ่งที่เราคิดก่อนว่าเฮ้ยเราเลือกเหรียญมาเนี่ย เหรียญมันเป็นขาขึ้นก็จริง แต่เราจะต้องใช้วิธีการเพิ่มเส้น EMA เข้าไปครับ คลิกที่คำว่า indicator ครับ แล้วพิมพ์คำว่า 10 in 1 different moving average ครับ ก็คลิกไปแบบนี้เลย 1 ครั้ง ปิดหน้าต่าง indicator ทิ้งไปครับ คำถามคือว่าเส้น EMA เราเอามาใช้ทำอะไร เราเอามาใช้เพื่อมองว่าตลาดมันเป็นเทรนขาขึ้นจริง ๆ หรือไม่ มันเกิดการ deep pullback หรือไม่ หรือถ้าเกิดว่าใครมองโครงสร้างของตลาดออกเนี่ย จะมองโครงสร้างของตลาดเอาก็ได้ แต่ยังไงผมก็ยังแนะนำให้ใช้ EMA อยู่ดีครับ หลังจาก add ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็ดับเบิลคลิกไป 1 ครั้ง ให้หน้าต่างการตั้งค่ามันขึ้นมาแบบนี้ indicator ตัวนี้จะช่วยประหยัดพื้นที่เพราะว่าเราสามารถใส่เส้น EMA หรือเส้น MA ของเราเนี่ยได้ถึง 10 เส้นเลย แต่ว่าเราจะใช้แค่ 2 เส้นครับ ก็ติ๊ก MA 1 ขึ้นมา MA 2 ขึ้นมา หลังจากนั้น SMA ให้แก้ไขเป็น EMA ครับ ตัวค่าด้านบน 200 ถูกต้องแล้ว ค่าด้านล่างเราจะใช้เป็น 100 ครับ แล้วก็สีของมันอยากจะเปลี่ยนหน่อยเป็นสีนี้แล้วกันครับ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นสีส้มแล้วกัน หลังจากนั้นคลิกโอเคไปได้เลยครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นแล้วครับว่าตลาดขาขึ้นเนี่ยจริงๆ ก็จะมองไม่ยากนะครับ ถ้าเกิดว่าราคามันเคลื่อนไหวอยู่เหนือเส้น EMA และเส้น 100 อยู่เหนือเส้น 200 นั่นก็ถือว่าเป็นตลาดขาขึ้นแล้วแหละครับ ในทางกลับกันถ้าหากตลาดมันเป็นขาลง ราคาอยู่ใต้ EMA เนาะ แล้ว 100 เนี่ยก็ต้องอยู่ใต้เส้น 200 ครับ โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้ว ทีนี้เรามาดูการเคลื่อนไหวของราคากันว่าโดยปกติเนี่ยราคามันเคลื่อนไหวเป็นอย่างไร โดยพื้นฐานแล้วนะครับ ในส่วนของเทรนขาขึ้นเนี่ย เวลาที่ราคาเกิดการเคลื่อนไหวก็มักจะเคลื่อนไหวเป็น zigzag pattern นะครับ คือมันจะมีช่วงที่เขาเคลื่อนที่แบบ impulse ช่วงนี้ก็คือจะเป็นก้านนี้ หรือว่าก้านนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีจุดที่กราฟเนี่ยเกิดการ pullback หรือว่าเกิดการย่อเล็กๆ แบบนี้ครับ ซึ่งจุดที่เราจะมองและทำการเข้าคือบริเวณนี้ครับ เพื่อที่เราจะได้สามารถทำกำไรได้อย่างเต็มที่และมีศักยภาพในการทำกำไรนั่นเอง ในทางกลับกันครับ ในฝั่งของขาลงก็เช่นเดียวกัน การเคลื่อนไหวแบบ impulse ก็จะอยู่ตรงจุดนี้ นี่คือการ pullback ครับ และนี่ก็ impulse อีกครั้งหนึ่ง pullback แล้วก็ impulse อีกนะครับ จุดมุ่งหมายของเราก็คือการเข้าที่บริเวณนี้ครับ ก็คือการเปิด short position นั่นเอง แต่ประเด็นก็คือว่าเราไม่รู้หรอกครับว่าการ pullback ที่เกิดขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นการ pullback แล้วไปต่อ หรือมันจะเป็นการ pullback แล้วกลับตัวเลย ดังนั้นเราไม่สามารถที่จะเทรดสุ่ม 4 สุ่ม 5 ได้ ก็คือกราฟสมมติเคลื่อนที่ขึ้นปุ๊บ ย่อปุ๊บแล้วเข้าเลยแบบนี้ไม่ได้ครับ เพราะเราไม่รู้ว่าการย่อตรงนี้เนี่ย มันคือการย่อกลับตัวเป็นขาลงไปเลยหรือเปล่า หรือย่อเสร็จแล้วจะไปต่อ ดังนั้นเราจะต้องหาการเคลื่อนไหวของราคาที่มีลักษณะจำเพาะเจาะจงจริงๆครับ ซึ่งผมจะอธิบายให้ทุกคนฟังในคลิปนี้นั่นเอง และทุกคนจะได้หาจุด spot ในการเข้าให้ถูกต้องครับ ต่อมาเรามาถึงขั้นตอนที่ 2 ครับ ก็คือการหา pattern การหา pattern เนี่ยเราจะหาได้จากการ pullback นั่นเอง ซึ่งการ pullback ที่ผมอธิบายไปจำได้ใช่ไหมครับว่าการ pullback ทุกครั้งเนี่ยไม่จำเป็นว่ามันจะต้อง pullback แล้วไปต่อ มันอาจจะ pullback แล้วกลับตัวก็ได้ ดังนั้นเราจะแบ่งประเภทของการ pullback ออกเป็น 2 ประเภท นั่นคือ deep pullback แล้วก็ short pullback ครับ deep pullback คืออะไร ในกรณีที่ตลาดเนี่ยวิ่งมาเป็นขาลงนะครับ มันจะมีจุดที่เขาย่อแล้วไปต่อ นึกภาพออกใช่ไหมครับ ทีนี้มันจะมีบางครั้งครับที่มันเกิด pullback อย่างรุนแรง รุนแรงจนกระทั่งบางครั้งเราไม่รู้ว่านี่คือการ pullback จริง ๆ หรือไม่ หรือว่ามันเป็นการกลับตัวกันแน่ แล้วก็ short pullback ครับ short pullback ก็คือว่าราคานะครับวิ่งลงมาแบบนี้ แล้วเกิดการย่อแบบนี้เล็กน้อยครับ แล้วไปต่อ ดังนั้นสิ่งที่เราจะมองหาเนี่ยทั้ง deep pullback และ short pullback เราจะพบเจอได้ทั่วไปในตลาด แต่อยากให้ทุกคนจำไว้นิดนึงครับว่าในระบบนี้เราจะมองหาเฉพาะการเกิด short pullback เท่านั้น ถ้าเกิด deep pullback ที่มันไปลึกๆแบบนี้แล้วกลับลงมาอีกเนี่ย แบบนี้เราจะไม่นับว่ามันคือหนึ่งใน pattern ที่เราจะทำการเข้าเล่นครับ โอเค เพื่อเพิ่มความเข้าใจเดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ไอตัว deep pullback เนี่ยมันคือการ pullback หนักๆนะครับ ความหมายของผมคือว่าบางทีการเกิด pullback แบบนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้ EMA เปลี่ยนไปด้วยเลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรามองหา short pullback ลักษณะของมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้ครับ สมมุติว่ากราฟนะครับมันทำการวิ่งมาเป็นเทรนเนาะแล้วมันก็เกิดการ pullback หลังจากการ pullback ตรงนี้นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือการสะสมของกราฟราคาที่เคลื่อนไหวอยู่บริเวณนี้ครับ ซึ่งมันอาจจะเกิด pattern ประมาณ2 pattern ที่ผมจะให้ทุกคนมองหา นั่นคือ pattern flag แล้วก็ pattern wedge ครับ ตรงนี้นะครับจะต้องใช้ความรู้เรื่องของ pattern สักเล็กน้อย ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยดูเรื่องของ pattern เนี่ย ผมอยากแนะนำให้ไปศึกษาเรื่องของ pattern ตรงนี้สักเล็กน้อยก็ได้ครับ หรือถ้ายังไม่ไปดูเนี่ย ดูคลิปของผมต่อไปแล้วเดี๋ยวจะเข้าใจเองว่า pattern ไหนมันเป็น pattern flag หรือว่า pattern ไหนมันเป็น pattern wedge นะครับ แต่อย่างน้อยสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ ทุกคนจะต้องมีความรู้เรื่องของ pattern สักเล็กน้อย ซึ่งจริงๆ ช่องของเราก็มีสอนไว้ด้วยนะครับ เมื่อสักครู่ผมลองยกตัวอย่างในฝั่งของขาขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูในฝั่งของขาลงกันบ้างครับ สมมุติเนี่ยเราทำการวาด pattern ขึ้นมานะครับ กราฟเนี่ยเป็นขาลงมาตามที่ผมบอกเลยเนาะ แล้วทุกคนก็เห็นว่าเฮ้ยพี่ครับ เออตอนนี้มันเหมือนเกิด pattern ทำไมถึงรู้นะครับ เพราะว่ากราฟราคาเนี่ยอยู่ดีๆนะครับ จากการที่เขาวิ่งออกมานอก EMA นะครับ เขาจะเริ่มทำการสะสมกำลังตัวเองแล้วค่อยๆ วิ่งเข้าใกล้เส้น EMA นะครับ เมื่อเข้าใกล้แบบนี้นะครับ มันจะเจอการบีบตัวของราคา ซึ่งเราอาจจะเรียกว่า wedge หรือว่า flag ก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่า pattern ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นอะไร แต่ based on เดียวกันครับ ก็คือการบีบตัวของราคา หรือถ้าเกิดไม่มีการบีบตัวมันจะวิ่งเป็น channel ก็ได้ แต่ขอให้วิ่งเข้าใกล้เส้น EMA นั่นเอง หลังจากนั้นนี่คือจุด spot ที่เราเฝ้ามองหาครับจำได้ไหมที่ผมบอกว่าไม่ใช่ว่าการ pullback ทุกครั้งเราจะเข้าเล่น ดังนั้นเราจะหาจุดการ pullback แบบนี้นี่แหละครับที่เราจะทำการเข้าเล่น พอเราเจอจุดแบบนี้ เราจะรอให้แท่งราคานะครับ มันเกิด momentum candle ซึ่งในความเป็นจริงมันไม่จำเป็นต้องเกิดแท่ง 8 เมตรแบบนี้ก็ได้นะครับ อาจจะเป็นแท่งแบบนี้แบบนี้หรือว่าแท่งแบบนี้ก็ได้ แต่อย่างน้อยครับมันจะต้องมีแรงส่งที่ปิดตัวใต้ channel หรือว่าใต้ตัว wedge หรือใต้ตัว flag ที่เราทำการตีให้ได้ ซึ่งหลายคนอาจจะใช้ indicator อย่าง volume เข้ามาช่วยก็ได้ครับ เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนี่แหละครับ คือ entry point ที่เรากำลังมองหา ดังนั้นที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่ก็คือเราเข้าสู่ขั้นตอนที่ 3 แล้วเลยครับ นั่นคือการเข้าสู่จุด entry ครับ แต่อย่างที่บอกทุกคนจำได้ใช่ไหมครับ ว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นแท่งยาว 8 เมตรแบบนี้ แต่ขอให้ปิดตัวอยู่นอก channel ในทิศของขาลง ก็ถือว่าเป็นอันเข้าเล่นได้แล้วเลยครับ ทีนี้เรามาดูในฝั่งของขาขึ้นกันบ้างว่าเราจะหามันยังไงลองมาดูกันครับ และก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหากันต่อผมขออนุญาตบอกเคล็ดลับดีๆสักครู่เดียวครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้คือกำไรจากการเทรดในพอร์ตของผม ที่ผมไม่ได้ทำการเทรดเองเลยแม้แต่ครั้งเดียว เพราะผมทำสิ่งที่เรียกว่า copy trade ครับ มันคือการที่เราออกออเดอร์หรือ position ตาม master trader ที่เราได้เลือกไว้ครับ เทรดเดอร์เหล่านี้เป็น full time trader ที่คอยมาเทรดให้ผม วิธีนี้จะเหมาะกับคนที่ทำงานประจำและไม่ค่อยมีเวลาเทรดเอง หรืออาจจะยังเทรดไม่เก่งครับ ซึ่งผมใช้การ copy trade บนกระดานอย่าง Bing𝕏 ถ้าใครสนใจสามารถคลิกรายละเอียดใต้วิดีโอนี้ที่เขียนว่าสอนทำ copy trade หรืออยากสอบถามเพิ่มเติมสามารถเข้ามาสอบถามในกลุ่ม Discord ได้เลยครับ ในฝั่งของขาขึ้นทุกคนก็จะเห็นว่าที่ผมลองยกตัวอย่างในการวาดให้ดูแบบนี้มันก็คือ flag pattern นั่นเองครับ ดังนั้นเมื่อแท่งเทียนทะลุตัว upper band ขึ้นมาได้ เราก็จะทำการเปิด buy position ทันทีครับ ทีนี้ทุกคนก็จะเกิดคำถามว่า พี่ครับถ้าเกิดว่าพี่บอกแบบนี้นั่นหมายความว่า ถ้าเราไม่เจอจุด spot ที่เรามองหาแบบเนี้ยก็หมายความว่าเราไม่สามารถที่จะเข้าเล่นได้ตลอดนะสิคำตอบก็คือถูกต้องแล้วครับ เราจะต้องหาสินทรัพย์ที่มันมีจุดแบบนี้เท่านั้นคำถามคือทำไม เพราะถ้าเกิดว่าทุกคนหาจุดแบบที่ผมบอกได้ มันจะเป็นการง่ายมากๆครับ ที่การเข้าตรงนั้นมันจะมีศักยภาพที่คอยผลักราคาของเรา ให้ไปในทิศทางที่เราต้องการ ทีนี้คำถามคือว่าแล้วผมจะไปหาจุดแบบนี้ได้ยังไงคำตอบของคำถามนี้ง่ายมากครับ นั่นคือเราจะต้องใช้ระยะเวลาในการ seek มัน ในการค่อยๆหามันว่ากราฟไหนหรือ pattern ไหนที่เราเฝ้ามอง เราอาจจะมีสินทรัพย์ on hand อยู่ในมือที่เราเล็งไว้แล้ว ประมาณ 3 4 5 6 7 ก็ได้ครับ และเราเฝ้ารอให้มันเกิด pattern แบบที่ผมสอน ดังนั้นการมีสินทรัพย์ให้เลือกมากกว่าย่อมเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า ผมจึงอยากแนะนำให้ทุกคนใช้ Bing𝕏 นะครับ เพราะว่ามันมีสินทรัพย์แทบทุกอย่างบนโลกแล้ว ไม่ว่าจะเป็น crypto หุ้น Forex ทองคำสามารถเทรดได้บนกระดานเดียวเลย ดังนั้นเมื่อเรามีสินทรัพย์เยอะกว่าแบบนี้เราจึงจะหาจุดเหล่านี้ได้ง่ายนั่นเองครับ อันนี้ผมแนะนำเพราะว่าผมก็ใช้อยู่จริงๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาเข้าที่เนื้อหากันต่อนะครับ เมื่อเราเจอ pattern แบบนี้ได้เนี่ยคำถามคือว่าแล้วผมจะเปิด buy position ยังไง ผมจะเปิด sell ยังไงล่ะ ดังนั้นเราจะมาเข้าสู่หัวข้อถัดไปกัน นั่นก็คือการจัดการความเสี่ยงครับ ซึ่งเนื้อหาส่วนนี้จริง ๆ แล้วมีความสำคัญมากในการเทรดนะครับ เพราะมันสามารถที่จะพลิกโอกาสในการทำกำไรมาเป็นขาดทุนได้เลย โดยการทำ risk management ที่ดี ซึ่งถ้าเกิดว่าเราทำดีๆเนี่ยเทรดระยะยาวยังไงก็กำไร ซึ่งผมจะสอนต่อจากนี้ครับ ซึ่งเราลองมาดูพื้นฐานเลยแล้วกันนะครับ ตอนแรกผมจะเปลี่ยนกราฟเนาะ แต่ว่าพอดีเปิดอันนี้มาแล้วก็ยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูจากอันนี้เลยแล้วกันนะครับ เวลาที่กราฟหรือว่าแท่งราคาเนี่ยมันวิ่งทะลุกรอบมาได้นะครับ สมมุติว่าlet's say ว่าแท่งนี้แล้วกันนะครับ เราทำการเปิด buy position ครับ Stop loss เนี่ยจำไว้ว่าเราจะเอาไว้ใต้ตัว lower channel ที่เราตีนะครับ ก็คือ pattern นั่นแหละ แล้วเราจะตั้ง take profit target เนี่ยให้ได้อยู่ 2 ครับ อันนี้คือวิธีการทำ risk management แล้วก็การเทรดแบบเบื้องต้นนะครับ ซึ่งโอกาสสูงมากครับ ที่ถ้าเกิดว่าทุกคนเปิดแบบนี้เนี่ยราคาจะวิ่งไปชนโดยที่ไม่วิ่งกลับเข้ามาในโซนของการขาดทุนเลย เพราะว่ามันเป็นโมเมนตัมของตลาดครับ ทีนี้ในฝั่งของขาลงก็เช่นเดียวกันครับ ทะลุมาแบบนี้เนาะ เราทำการเปิด sell position ครับ stop loss เอาไว้ที่ upper channel ครับ แล้วก็ RR ให้อยู่ที่ประมาณ 2 ครับ ก็จะเห็นว่าเราสามารถทำกำไรได้แล้ว นี่คือการตั้ง position หรือว่าการกำหนด risk management แบบ simple นะครับ เราสามารถที่จะทำได้ ทีนี้ครับ ปัญหามันอยู่ที่ว่า แล้วถ้ามันเกิดการเคลื่อนไหวอย่างรุนแรงเนี่ย แล้วเราพลาดโอกาสในการทำกำไรไป เราจะทำอย่างไรนะครับ วิธีการคือว่าถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยมันวิ่งไปได้นะครับ หมายถึงว่าถ้าเกิดเราเปิด ต่อไปนี้จะเป็นการทำ risk management แบบขั้น advanced นะครับ ถ้าหากว่าเราเปิดแล้วเราจะจัดการ risk management แบบ advanced นะครับ เราจะเอา stop loss เนี่ยไว้อยู่ใต้แท่งเทียนแท่งนี้เท่านั้นครับ หลังจากนั้นเราจะตั้ง RR พื้นฐานให้อยู่ที่ 2 เท่าก่อน หลังจากที่ราคาวิ่งมาถึง RR 2 นะครับ เราจะทำการ take profit ออกไปก่อนครึ่งหนึ่งครับ เมื่อ take ออกครึ่งหนึ่งแล้ว เราจะเลื่อน stop loss มาที่ break even ของเราครับ ก็คือจุดคุ้มทุนของเรานั่นแหละ แล้วเราจะปล่อยให้กราฟมัน run ต่อไปเรื่อยๆครับ ต่อไปเรื่อยๆ จนถึงอะไร จนแตะ EMA 20 ครับ ดังนั้นให้ทุกคนทำการดับเบิลคลิกที่ EMA ขึ้นมา แล้วเปิดเส้น EMA ขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งครับ เราจะตั้งเป็น EMA 20 แล้วคลิกโอเคไปแบบนี้เลย ซึ่งตอนนี้สีมันเป็นสีเทาเนาะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนแล้วกันให้มันเป็นสีม่วงแล้วกันครับ แล้วคลิกโอเคไปแบบนี้เลย เราจะทำการปิดออเดอร์ก็ต่อเมื่อมีแท่งเทียนแท่งใดนะครับ ที่ปิดตัวเหนือ EMA 20 ได้ ซึ่งกรณีนี้ก็คือแท่งนี้ครับ เราก็จะทำการออกออเดอร์จากตรงนี้นั่นเอง ทุกคนบอกว่าพี่นี่ RR มัน 50 เลยนะครับ จริงๆแล้วมันมากกว่า 50 ครับ เพราะอะไร เพราะว่า stop loss เราจะต้องเลื่อนมาให้ต่ำกว่านี้ครับ ดังนั้นจุดตรงนี้นะครับ ต่อให้ราคาเนี่ยจะวิ่งไปอยู่ตรงไหนก็ตามแต่ เราจะไม่มีวันขาดทุนจาก position นี้แล้วครับ แต่อย่างน้อยกำไรเราจะได้ครึ่งหนึ่งจากที่เราทำการเปิด position ไป นี่คือการทำ risk management แบบ advanced แต่ต้องบอกก่อนว่าวิธีนี้ทุกคนจะต้องเข้าใจกับหลักการเล่นของมันจริง ๆ ถึงจะใช้วิธีนี้ได้นะครับ แล้วก็เข้าใจเครื่องมือที่ทุกคนจะใช้ทำการเทรดด้วย ใช้มันอย่างคุ้นเคย แล้วใช้วิธีนี้ลองดูครับ ผมรู้สึกว่าการทำ risk management แบบนี้ มันจะทำให้กำไรเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญจริง ๆ ครับ โอเค คลิปนี้ยังไม่จบเท่านี้ครับ เพราะว่าต่อจากนี้ไปนะครับ ผมจะสอนทั้งหมดทุกคนเลย ตอนนี้ผมอธิบายหลักการมาทั้งหมดเนาะ ทีนี้ผมจะสอนเลยครับว่า ถ้าเกิดเปิดกราฟมาเนี่ยตั้งแต่ clean chart เลยเนี่ยเราจะทำยังไงกับมัน เราจะดูยังไงกับมันตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่การหาสินทรัพย์เลย เรียกง่ายๆก็คือจับมือทำเลยนั่นเอง ซึ่งผมไม่เคยทำคลิปอะไรแบบนี้มาก่อน ผมก็เลยอยากจะขอรบกวนทุกคนสักครู่เดียวครับ ก่อนที่จะไปดูแบบ full version กัน อยากให้ทุกคนช่วยบอกนะครับว่าการที่ผมทำสรุปวิธีการเทรดมาทั้งหมดแบบนี้แล้วอธิบายขั้นตอนทุกอย่างเนี่ยมันโอเคหรือไม่โอเค เพราะว่าผมไม่เคยทำคลิปแนวนี้มาก่อนจริงๆ ซึ่งโดยปกติถ้าเกิดว่าใครติดตามช่องเราก็จะเห็นว่าผมจะแนะนำวิธีการสอนเทรดแล้วก็เทรดเลย แต่ในคลิปนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าผมจะสอนทั้งหมดเลยตั้งแต่เริ่มต้นเลย ดังนั้นก็เลยอยากให้ทุกคนบอกผมหน่อยว่ามันดีหรือไม่ดียังไง หรือว่าผมต้องปรับปรุงตรงไหน หรือว่าต้องการแบบรวบรัดไหม หรือว่าแบบนี้ดีแล้ว ดังนั้นลองคอมเมนต์มาบอกผมแล้วกันครับ ก่อนที่จะไปดูแบบการเริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์ ถ้าทุกคนคอมเมนต์แล้วเราลองไปดูกันเลยครับ โอเค สิ่งแรกที่เราจะต้องทำนะครับ นั่นก็คือการหาสินทรัพย์ก่อน เปิดโปรแกรม tradingview ขึ้นมาเป็นโปรแกรมที่ใช้ได้ฟรี ใครที่ยังไม่มีเนี่ยสามารถคลิกลิงก์สมัครใต้คลิปนี้ได้เลย สมัครได้ฟรีแล้วก็เข้ามาใช้เลยนะครับ เปิด tradingview ขึ้นมาเอาเมาส์มาชี้ที่คำว่า Product ครับ มาที่คำว่า Screener แล้วเลือกที่คำว่า Crypto Pair ครับ เพราะว่าผมจะทดสอบด้วยการเทรด Crypto Currency นั่นเอง หลังจากเปิดมาแบบนี้นะครับ ทุกคนจะเห็นว่ามันมีเยอะแยะไปหมดเลย ซึ่งผมจะทำการเลือก Time Frame ก่อนนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันฟรีเนี่ยผมไม่แน่ใจน่าจะใช้ Time Frame อยู่ที่ Day นะครับ แต่ว่าในคลิปนี้วิธีนี้อย่างที่ผมบอกนะครับว่าให้ใช้ Time Frame ตั้งแต่ 4 ชั่วโมงขึ้นไป หรือ Time Frame Day ก็ใช้ได้ ดังนั้นเวอร์ชันฟรีก็สามารถใช้การสแกนหาเหรียญได้เช่นกัน แต่ในที่นี้นะครับผมขอใช้ 1 ชั่วโมงแล้วกัน เพราะอยากให้ทุกคนเนี่ยเห็นกันง่ายๆชัดๆ ผมก็จะคลิกที่ 1 ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดเป็นของเวอร์ชันฟรีก็คลิกที่ Time Frame Day ไปได้เลยนะครับ แล้วคลิกที่คำว่า Trend Following ครับ หลังจากนั้นคลิกที่คำว่า Filter ขึ้นมา ทีนี้ครับทุกคนลองตั้งค่าตามผมได้เลย ให้ทุกคนติ๊ก 2 อันนี้ออกไปก่อนครับ Symbol Type เนี่ยเราเอาเป็น Future แล้วก็ Perpetual นะครับ แล้วก็ Exchange เนี่ยเราจะใช้เป็น Bingx เพราะว่าเราจะเทรดกันบน BingX นะครับ Exchange Type เลือกเป็น SEX ครับ ก็คือ Centralized Exchange นะครับ ทีนี้ให้ทุกคนคลิกมาที่คำว่า Technical ครับ หลังจากนั้นให้เราพิมพ์คำว่า EMA แบบนี้ ทีนี้ให้เรามองหา EMA 200 หรือว่า EMA 100 ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลย ในที่นี้สมมุติผมยึดที่ EMA 200 นะ ลองนึกภาพว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะเทรดขาขึ้น หรือว่าเทรดขาลง สมมติเทรดขาลงแล้วกัน ถ้าเทรดขาลงเนี่ย เส้น EMA 100 มันจะต้องอยู่ใต้เส้น EMA 200 ใช่ไหมครับ ดังนั้นเส้น EMA 200 เนี่ย เราสามารถคลิกที่คำว่า above แบบนี้ได้เลย และเรามาเลือกตรง value ตรงนี้ครับ แล้วคลิกที่คำว่า exponential moving average 100 ดังนั้นเราก็จะได้เหรียญที่ EMA 200 อยู่เหนือ EMA 100 แล้วก็ปิดหน้าต่างนี้ไปได้เลยครับ ซึ่งถ้าเกิดเราลองเลื่อนดูเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันเป็นเหรียญที่มี strong sell เกิดขึ้นทั้งสิ้นครับ ดังนั้นเหรียญที่ EMA 200 อยู่เหนือ 100 ย่อมเป็นเหรียญที่เป็นขาลงในช่วงนี้ทั้งสิ้น ยกตัวอย่างเช่น ADA สมมติผมคลิก 1 ครั้งนะครับ กดที่คำว่า ADA USDT เนาะ หลังจากนั้นผมคลิกที่คำว่า See on Super Chart ครับ พอกดมาแบบนี้ผมเปลี่ยน time frame ให้เป็น 1 ชั่วโมง เราลองมาดูกัน แล้วก็จะเห็นว่าเหรียญ ADA ตอนนี้นะครับ เส้น EMA 200 มันก็อยู่เหนือ 100 แล้วทิศทางก็เป็นขาลงจริงๆ แต่ว่าตรงบริเวณนี้ถ้าเกิดทุกคนดูดีๆเนี่ย มันมีลักษณะเหมือน sideway ดังนั้นสินทรัพย์นี้เราก็จะไม่เลือกที่จะทำการเทรดนั่นเองครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือหาเหรียญที่มันเข้ากับ criteria ของเรา สมมติผมคลิกเหรียญ Enjin นะครับ คลิกไปปุ๊บ กดที่คำว่า See on Super Chart นะครับ พอคลิกเข้ามาเปลี่ยน time frame เป็น 1 ชั่วโมงด้วยนะครับ เราลองมาดูกัน ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเคสนี้นะครับ เหรียญ Enjin เนี่ยอยู่ในทิศทางขาลงมายาวๆนะครับ อันนี้คือการอะไรครับ อันนี้คือการ deep pullback จำได้ไหมครับว่าแบบนี้ผมจะไม่ให้ทุกคนเล่น เพราะมันกะอารมณ์ตลาดไม่ได้มันมองยากครับ แต่เวลาที่ตลาดเนี่ยเกิดการ pullback แบบสั้นๆ ยกตัวอย่างเช่นก็คือแบบนี้นะครับ ตลาดเนี่ยเกิดการ pullback การทำ pattern แบบนี้ ดังนั้นเมื่อเกิดการทำ pattern แบบนี้นะครับ เมื่อราคาทะลุตัว pattern ลงไปได้ เราจะทำการเปิด short position ครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับราคาเนี่ยมันทะลุไปแล้วเมื่อชั่วโมงที่แล้ว ดังนั้นเวลาที่ราคามันทะลุนะครับ เราจะต้อง follow การเปิด sell position ออกไปแบบนี้นั่นเองครับ ทีนี้ทุกคนพอจะนึกภาพตามผมออกไหมครับ และนี่ก็คือวิธีการเล่นที่ผมสอนทั้งหมด อยากให้ทุกคนลองนำไปปรับใช้ดู และก่อนที่จะนำไปเล่นอย่าลืม back test ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ใครมีข้อสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย สัญญาว่าถ้ามีเวลาจะเข้ามาตอบให้ได้มากที่สุดนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ผมขอตัวลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ